หนึ่งนะครับกำหนดเส้นตรงมา3เส้นนะ สัมผัสเส้นโค้ง y เท่ากับ fx ที่จุด A B และ C นี่นะ เขาให้หาความชันของเส้นโค้ง f ที่จุด A B C เรามาดูแต่ละจุดกันเลยนะครับ เรามาดูความชันของเส้นโค้ง f ณจุด A ก่อนขออนุญาตเขียนอย่างนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์นี้แล้วกัน ความชันของเส้นโค้ง f ณจุด A ขออนุญาตเขียนนี้นะ ความชันของเส้นโค้ง f ณจุด A อยู่ตรงไหนลูกนี่ใช่ไหมครับความชันของเส้นโค้งณจุด A อย่างนี้ เราจะพบว่ามีสมการเส้นสัมผัสเป็น y เท่ากับลบเศษ1ส่วน2 x บวก5ส่วน2ซึ่งมีความ เศษ1ส่วน2เราจึงสรุปได้ว่าความชันของเส้นโค้ง f ณจุด A เนี่ยต้องเท่ากับลบ เศษ1ส่วน2ด้วย เห็นไหม ต่อไป เรามาดูความชันของเส้นโค้ง f ณจุด B บ้างณจุด B จุดนี้เนาะจุด B นะครับ ความชันของเส้นโค้ง f ณจุด B ขออนุญาตเขียนสัญลักษณ์นี้นะครับ เราจะพบว่าเส้นสัมผัสเส้นโค้งณจุด B ก็คือนี่นะครับ y เท่ากับ เศษ1ส่วน2 x บวกเศษ3ส่วน7ซึ่งความชันมันเท่ากับเศษ2ส่วน5เราจึงสรุปได้ว่า ความชันของเส้นโค้ง f ณจุด B ก็ต้องเท่ากับเศษ2ส่วน5ด้วย ใช่ไหมครับ และสุดท้าย จุด C จุด C จุด C คือจุดนี้นะครับจุด C เรามาดูว่าความชันของเส้นโค้ง f ณจุด C จะเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้ ไอ้เส้นสัมผัสเส้นโค้งณจุด P คือ y เท่ากับ2หรือเราจะเขียนใหม่เป็น y เท่ากับอะไรลูก y เท่ากับ 0x บวก2ใช่ไหมครับ ซึ่งมีความชันเป็น0นะความชันเป็น0เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าความชันของเส้นโค้งณจุด C ณจุดนี้นะครับต้องเท่ากับ0ด้วย เห็นไหมครับพอเข้าใจไหม ข้อ3ก็บอกว่าจงหาความชันของเส้นโค้งที่จุด A B C ที่กำหนด ตอบในรูปลิมิตนะครับและตอบในรูปอนุพันธ์ เรามาดูทีละอันกันเลยนะ แล้วกัน ดูพิกัดของ A นะครับพิกัดของ A สังเกตว่า มันตรงกับ x เท่าไหร่ลูก มันตรงกับ x เท่ากับ3นะตรงกับ x เป็น3นะ จุด A โอเคไหมเพราะฉะนั้นความชันของเส้นโค้ง f ณจุด A ขออนุญาตแทนด้วยตรงนี้นะความชัน ของเส้นโค้ง f ณจุด A มันก็ ถ้าตอบในรูปอนุพันธ์ก็คืออะไรลูก เราก็ diff เลยใช่ไหม diff f ใช่ป่ะแต่ณจุดนี้มันตรง x เป็น3ก็คือ f prime 3นั่นเองใช่ไหม รูปลิมิต มันก็เท่ากับลิมิตอะไรลูก ลิมิต f 3บวก h ลบ f 3หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นั่นเอง ได้แล้วนะครับความชันของเส้นโค้งณจุดนี้ ต่อไปเรามาดูความชันของเส้นโค้งณจุด B บ้างณจุด B จุดนี้เนาะจุด B นะครับดูที่ความชันของเส้นโค้ง f ณจุด B ถ้าตอบในรูปอนุพันธ์มันก็คืออะไรลูก จุด B เนี่ยเป็นไง มันมีพิกัด x เท่ากับอะไรแล้วเท่ากับ1นะเท่ากับ1เพราะฉะนั้นความชันของเส้นโค้งณจุด B ก็คือ f prime 1นั่นเอง หรือถ้าตอบในรูปลิมิตมันก็คือ ลิมิตอะไรครับ ลิมิต f ที่1บวกแล้ว h ลบ f 1หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0โอเคนะความชันของเส้นโค้งณจุด B เนาะต่อมา ความชันของเส้นโค้งณจุด C ณจุด C จุดนี้นะครับณจุดนี้จุด C ความชันเป็นเท่าไหร่ เวลาเขียนเป็นสัญลักษณ์ความชันของเส้นโค้ง F ณจุด C นะครับถ้าตอบในรูป ตรงนี้ตรงกับอะไรลูกณจุด C พิกัดของ x มันจะตรงกับลบ3นะลบ3เพราะฉะนั้นเราจะได้ความชันของเส้นโค้ง f ณจุด C ก็คือ f พามลบ3นี่ใช่ไหมครับ และถ้าตอบในรูปลิมิตมันจะเท่ากับอะไรลูกเท่ากับลิมิตของ f ลบ3บวก h ลบ f ลบ3หารด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0โอเคนะ พอเข้าใจไหมเอ่ย ส่วนข้อ3ข้อ3มาดูนะครับ ข้อ 3เขากำหนด ให้เส้นตรง L1 L2 L3 สัมผัสเส้นโค้งพาราโบลาคว่ำเนาะตัวนี้นะเป็นพาราโบลาคว่ำลูกนะ สีแดงนั่นเองใช่ไหมครับ สัมผัสที่จุด A จุด B จุด C A B C เรารู้พิกัดนะจุด A มีพิกัด x เป็น3นะพิกัด จุด B มีพิกัด x เป็น1และจุด C มีพิกัด x เป็น0นะครับ เราทำไงครับ ให้หาอะไร ให้หาความชันความชันของเส้นตรง L1 L2 L3 เห็นไหมครับไอ้ความชันของเส้นตรง L1 มันก็เท่ากับลูกความชันของ เส้นโค้งณจุดนี้นั่นเองเราก็หายังไงเราก็ดิฟเส้นโค้งใช่ไหมดิฟเสร็จเราแทนแล้วครับ ถ้าดิฟตรงนี้ปุ๊บเราจะได้ เส้นโค้งเป็นไงลูก แต่ละจุดใช่ไหมครับแต่ละจุดบนพาราโบลาจะมี อะไรครับจะมีความชันเท่ากับดิฟตรงนี้เราดิฟก่อนเลยนะดิฟก่อนเราค่อยมาดูกัน ใช่ไหมครับ ดิฟได้เท่าไหร่เอ่ย ดิฟฟังก์ชัน f เรามีสูตรแล้วเนาะ เรารู้ว่า ตรงนี้นะครับ f prime f prime x diff นะ diff ได้เท่าไหร่เอ่ยตรงนี้ไม่ diff เนาะ diff ก้อนนี้ เอา2มาคูณก็เป็น2มาคูณลบ1ส่วน2ก็เป็นลบ x ใช่ไหมครับ diff ก้อนนี้ก็เป็นบวก1 diff ก้อนนี้เป็น0ก็ไม่ต้องใส่ เอาละได้ละอันนี้แหละคือความชันลูก นี่คือความชัน ความชัน ของเส้นโค้งใช่ไหมครับแต่ละจุดแต่ละจุดจะมีความชันเท่านี้ นั่นหมายความว่าแต่ละจุดบนพาราโบลาเป็นไงลูก ทุกจุดเลยจะมีความชันเท่ากับเท่าไรเอ่ยจะมีความชันเท่ากับลบ x บวก1นี่คือความชันแต่ละจุดบนพาราโบลา ตอนนี้จุด A จุด A มีความชันเท่าไหร่อ่ะณจุด A ณจุด A มีความชันเท่าไหร่ครับณจุด A ความชันมันก็เท่ากับเท่าไหร่ลูกความชันณจุด A มันก็ต้องเป็น a prime แล้วครับ a prime 3ใช่ไหม a prime 3เนาะ a prime 3อ่ะ a prime 3ได้เท่าไหร่เราก็แทน x ด้วย3ไปก็ได้เป็นลบ3บวก1ก็ได้เท่ากับลบ2นั่นหมายความว่าแล้ว จุด A มีความชันเป็นลบ2แสดงว่าเส้นตรงหรือเส้นสัมผัส L1 ก็ต้องมีความชันเท่ากับลบ2ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบไปนะว่าอะไรลูกความชันของเส้นตรง L1 นะครับก็ต้องเท่ากับลบ2ด้วย โอเคไหมได้แล้วนะ ต่อไปเรามาดูจุด B บ้างจุด B จุด B จุด B จุดนี้นะจุด B จุดนี้ จุด B จุด B มีพิกัด x เป็น1นะครับ พิกัด x เป็น1อันเราจะได้ว่าความชันณจุด A นะของเส้นโค้ง f ณจุด A โทษทีนะ ความชันของเส้นโค้ง f ณจุด B นะครับ มันก็คืออะไรลูกมันก็คือ f prime และตรงนี้ตก x เป็น1ใช่ไหมก็คือ f prime 1นั่นเอง อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่1แทน x ด้วย1ไป อย่างนี้นะครับแทน x ด้วย1ไป ก็เป็นลบ1บวก1ก็ได้0ใช่ไหมครับได้0ณจุดนี้ความชันเป็น0นะครับ ความชันเป็น0นั่นหมายความว่าเส้นตรง L2 ก็ต้องมีความชันเป็น0ด้วย เพราะฉะนั้น ความชันของเส้นตรง L2 ก็ต้องเป็น0ด้วยโอเคนะ ต่อไปเรามาดูจุด C จุด C เอาสีอะไรดีสีชมพูจุด C ตรงนี้นะครับจุด C ตรงนี้ จุด C จุด C เนี่ยมันตรงพิกัด x เป็น0ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ว่าความชัน ของเส้นโค้ง f ณจุด C ก็เท่ากับอะไรลูก f prime f prime 0ใช่ไหม f prime 0 f prime 0ได้เท่าไหร่ ก็แทน x ได้0เนาะแทน x ได้0ก็ได้เป็นลบ0บวก1ก็ได้เท่ากับ1แสดงว่าจุด C ณจุดนี้นะครับมีความชันเป็น1นั่นหมายความว่า ไอ้เส้นอะไรครับเส้นสัมผัส L3 ก็ต้องมีความชันเป็น1ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่าความชันของเส้นสัมผัสหรือเส้นตรง L3 ก็เท่ากับ1ด้วย โอเคไหม ได้แล้วนะ จบใช่ไหมครับ เอาละพอเข้าใจไหมสรุปนะครับ ในการหาความชันของเส้นโค้งแต่ละจุดนะครับ เราจะดิฟเนาะ สมมติเรามีสมการเส้นโค้งเราดิฟเลย ดิฟเราก็จะได้เป็นความชันของเส้นโค้งที่จุดใดๆใช่ไหมครับถ้าเราอยากได้จุดไหนเราก็แทน x ณจุดนั้นไปใช่ไหมครับ โอเคนะหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าเรารู้สมการเส้นสัมผัสหรือรู้สมการเส้นตรงนะครับ เส้นสัมผัสคือเส้นตรงนะถ้าเรารู้สมการเส้นสัมผัสว่ามีความชันเท่าไหร่เราก็บอกได้ว่าจุดนั้นก็ต้องมีความชันเท่าไหร่ด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะนำตัวนี้ไปใช้ในการทำโจทย์นะครับแต่วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ